ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวใบเฟิร์นนะคะ จะมาแนะนำนะคะ ฟิล์มของ XtraCole กับรุ่น Ceramic X นะคะ ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมนะคะ กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยค่ะนะคะ ก็สำหรับนะคะฟิล์มกรองแสง XtraCole Ceramic X นะคะ กับสโลแกนเข้มเคลียร์ชัดนั่นเองค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกนะคะที่มีความเข้มนะคะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ และจากด้านในค่ะก็จะมีความชัดเคลียร์ค่ะ แล้วก็ยังไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลทุกอย่างด้วยไม่ว่าจะเป็น Easy Pass นะคะ หรือว่าจะเป็นสัญญาณ จี พี เอส รวมไปถึงค่ะนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องใช้นะคะบัตรในการสแกนนะคะ เข้าคอนโดเข้าหมู่บ้านนะคะสำหรับ Ceramic X ตัวนี้นะคะ ไม่บล็อกสัญญาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับสีฟิล์มกันดีกว่านะคะสำหรับ Ceramic X นะคะที่บอกว่านะคะเข้มเคลียร์ชัดเขามีเฉดให้เลือกนะคะแบบไหนกันบ้างนะคะสำหรับตัวแรกนี่เลยเป็นฟิล์มขนาดความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะซึ่งสามารถลดความร้อนได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งสูงกว่าฟิล์มทั่วไปนั่นเองนะคะและนอกจากนั้นค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็สามารถติดได้ทั้งบานหน้า หรือว่ารอบคันนั่นเองค่ะนะคะสามารถลดความร้อนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเคยใช้ฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรู้สึกว่าด้านในยังดูเข้มดูมืดนะคะ ตัวนี้นะคะกลางคืนก็ขับสบายนะคะมากๆเลยนะคะในเวลากลางคืนค่ะนะคะและยังมีสำหรับอีกหนึ่งตัวเข้มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ ก็จะเป็นความเข้มตัวนี้ค่ะ เอ็กซ์ ซี หนึ่งห้า ซี เอ็ม นะคะความเข้มที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะตัวนี้สามารถติดรอบคันได้ แต่ว่าก็จะมีลูกค้านะคะที่เป็นนะคะลูกค้าผู้ชายสุภาพบุรุษหลาย ๆ ท่านก็ติดรอบคันบานหน้าตัวนี้ก็ติดได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขับสบายตานะคะ ไม่ว่ากลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ และเข้มสุดสำหรับตัวนี้ค่ะอีกหนึ่งตัวด้านล่างนะคะกับ เอ็กซ์ ซี ศูนย์ห้า ซี เอ็ม นะคะนี่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเข้มสุดนะคะ ในระดับความเข้มที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับติดรอบคันสำหรับใครที่นะคะชอบรถที่ดูเข้มดูดุนะคะ ก็แนะนำสำหรับตัวนี้เลยติดรอบคันได้นะคะสำหรับนะคะฟิล์มกรองแสง XtraCole กับ Ceramic X ตัวนี้ค่ะนะคะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่ากับสโลแกนของเขาเข้มเคลียร์ชัดค่ะนะคะ ด้านนอกดูเข้มนะคะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะสำหรับใครที่ขับรถคนเดียว โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ หรือว่านะคะใครที่เก็บของไว้ในรถนะคะ หรือว่านะคะจอดรถตามที่สาธารณะ ซึ่งตัวนี้ค่ะนะคะจะช่วยในเรื่องของนะการพรางตาความเป็นส่วนตัวภายในรถค่ะ เวลาเราจอดรถตามที่สาธารณะต่างๆ หรือว่าสาวๆที่ขับรถคนเดียวนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ คนก็จะมองเข้ามาไม่เห็นด้านในนั่นเองนะคะ หรือใครที่ชอบนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าในรถตัวนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะสำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆนะคะ ที่บางทีนะคะต้องนะคะใช้เวลา ที่อยู่ในรถทั้งวันหรือว่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถค่ะนะคะตัวนี้เขามีความเข้มทางด้านนอกค่ะนะคะก็มีความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่านะคะสำหรับด้านนอกถึงจะเข้มนะคะด้านในก็ยังมีความเคลียร์และชัดนะคะสามารถมองเห็นทัศนวิสัยที่ค่ะเคลียร์ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะนะคะและยังสามารถกรองความร้อนได้ดีอีกด้วยนะคะสูงสุดนะคะสำหรับตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเข้มที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะและ ยู วี ก็กันความร้อนจาก ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะเป็นฟิล์มที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยแล้วก็ลูกค้านะคะนิยมติดกันมากๆเลยสำหรับฟิล์มกรองแสง XtraCole Ceramic X นั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถค่ะเลือกตัวนี้กันได้มีให้เลือกถึง สี่ ระดับความเข้มเลยทีเดียวค่ะตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ